สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพามาอัปเดต การเจริญเติบโตของบอนกระดาษด่างขาวอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ไม้ตระกูลบอนที่เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ โตเร็วมากๆเลย แม่ดอลล่าได้รับต้นของเขาเนี่ยมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนห้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระถางใหม่ ปรุงดินใหม่ให้เขาเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะคะ ผ่านมาแล้วเดือนกว่าๆค่ะ จากตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยแค่สามใบนะคะ ใบล่างสุดเนี่ยเหลืองแล้วก็แม่ดอลล่าเอาออกแล้วค่ะ ก็จะเหลือใบเดิมของเขาอยู่สองใบนะคะ พอมาอยู่กับแม่ดอลล่าตอนนี้คือเพิ่มมาอีกสี่ใบค่ะ ในระยะเวลาเดือนกว่าๆนะคะเพื่อนๆ การกัดสีของบอนกระดาษด่างขาวต้นนี้นะคะเพื่อนๆ คือความด่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละใบจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็หลอดใบใหม่ค่ะ เลี้ยงง่ายจริงๆค่ะ บอนกระดาษด่างขาวนะคะเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเลี้ยงง่ายขนาดนี้นะคะ ตอนแรกๆก็ยังหวั่นใจว่าเอ๊ะ จะเลี้ยงรอดหรือไม่รอดแล้ว ซื้อมาก็ค่อนข้างแพงนะคะ ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สามใบเนี่ยค่ะ ก็มีความกังวลนิดๆนะคะ แต่ก็มีความมั่นใจเป็นส่วนมาก เพราะว่าเลี้ยงไม้ตระกูลบอนเนี่ยเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้คือเขาสวยมากๆนะคะ สำหรับแม่ดอลล่าแล้วก็เลี้ยงไม้ด่างแบบที่เขาฮิตๆกันเนี่ยเป็นต้นแรกนะคะ นี่ค่ะ บอนกระดาษด่างขาวนะคะ การปรุงดินก็ปรุงดินไม้ใบทั่วไปนะคะเพื่อนๆค่ะ คือดินหมักใบไม้ผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะ ต้นของเขาก็อวบใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อวบใหญ่ขึ้น ตรงนี้คือรากของเขานะคะ ชนขอบกระถางแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็ให้เขาลอยไปอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นสูงเป็นเม็ดสองเม็ดเลยนะคะ ต้นแม่ของเขาเนี่ย ถ้าเขาโตกว่านี้ก็คงจะได้เปลี่ยนกระถางอีกไซส์หนึ่งนะคะเพื่อนๆให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อ เขาโตขึ้นมาเนี่ยรากเขาก็ต้องเยอะเขาขดม้วนอยู่ในกระถางที่เล็กๆเนี่ยการหาอาหารก็จะได้ไม่ดีเท่าที่ควรได้ไม่พอกับต้นของเขานะคะเขาอาจจะแค่แกลนได้ก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนกระถางอีกครั้งหนึ่งแต่ก็รอให้ฟอร์มเข้ามา เต็มๆกว่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้คือใบเดิมนะคะใบเดิมที่มาจากร้านต้นไม้นะคะ นี่คือใบเดิมค่ะ ตัวนี้ก็คือใบเดิมที่มาจากร้านต้นไม้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะใบใหม่ที่มาอยู่กับแม่ดอลล่านะคะ ใบนี้สวยค่ะสวยนะคะ ใบนี้ก็งามค่ะเนี่ยค่ะ ใบนี้ก็ โอเคเลยนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกันสักใบเลยนะคะความด่างเนี่ย ทีนี้ แม่ดอลล่าเลี้ยงก็จะเลี้ยงแบบได้รับแสงแดดเป็นช่วงๆนะคะเพราะว่าก็จะอาศัยร่มเงาของต้นแคนะคะบังแสงให้บางช่วงนะคะบางช่วงเขาก็จะได้รับ แดดเต็มๆนะคะ ก็ สังเกตว่าเขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ นะคะ การให้น้ำให้น้ำวันละสองครั้งนะคะเพื่อนๆเช้าเย็นค่ะให้น้ำแบบชุ่มไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นไม้ตระกูลบอนจะแม่ดอลล่าจะไม่กังวลเรื่องเรื่องที่ว่าน้ำเยอะเกินไป ถ้ากระถางของเราระบายน้ำได้ดีการให้น้ำเช้าเย็นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะแต่ถ้า กระถางของเราดินที่เราปรุงเนี่ยไม่ใช่ดินร่วนนะคะแล้วน้ำขังอยู่ในกระถางเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเน่าได้นะคะฉะนั้นตอนขั้นตอนการปรุงดินปลูกนี่สำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กระแสของไม้ด่างต่างๆนี่ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน ระดับที่ปกติแล้วนะคะก็เป็นโอกาสทองของคนที่จะปลูกไม้ด่างนะคะปลูกต้นไม้ต่างๆก็ หาซื้อมาปลูกได้นะคะช่วงนี้ก็ขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนไว้นะคะเมื่อกระแสมาจำนวนที่เราขยายพันธุ์ได้ก็สามารถที่จะปล่อยออกสู่ตลาดได้ทันกับกระแสนะคะตอนนั้นก็จะเป็นการสร้างรายได้ ให้คนปลูกอีกทางหนึ่งแบบ มาแบบเต็มๆเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะเลี้ยงชิวๆไปค่ะ นะคะชอบไม้ประเภทไหนก็ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ การเจริญเติบโตเนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกบอนต่างๆนะคะเพื่อนๆค่ะคือโตเร็ว นะคะเปรียบเทียบกับ อย่างเจ้านี่ค่ะ บอนเลมอนเนี้ยเขาก็โตเร็วเหมือนกันนี่ก็ประเภทบอนนะคะบอนดำแบ็กเมจิกเขาก็โตเร็วเหมือนกันก็ประเภทบอนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอย่าง ออดิบนี่ก็ประเภทบอนนะคะ ออดิบดำนี่ค่ะ เขาก็จะโตแบบนี้เลยนะคะ บอนกระดาษด่างขาวเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อฟอร์มเขามาเต็ม เขาจะต้นสูงใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ซื้อไว้ประดับสวนนะคะ <laughs> ก็ ผสมปนเปกันไปนะคะ เวลาเราเข้าสวนนี่ก็จะ เพลิดเพลินเจริญใจกับต้นไม้หลากหลายชนิดที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ แถมขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนรอกระแสมาแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นะ ดีหลายทางเลยค่ะ การปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆ การปลูกต้นไม้ของแม่ดอลล่าจะเลี้ยงหลายๆรุ่นนะคะ เพราะว่าเมื่อต้นแม่ของเขาโทรมก็จะมีต้นใหม่นี้ขึ้นมาแทน สวนของเราก็จะไม่ว่างเว้นจากต้นไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเลี้ยงต่อๆกันมาเรื่อยๆนะคะ รุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางนะคะ ก็จะมีทุกรุ่นเลยนะคะ ต้นไม้ของแม่ดอลล่านี่ก็จะดูสวยเสมอเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ปลูกปนๆกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างเจ้าบอนกระดาษด่างขาวนี่ก็ พอเขาได้ลูกนะคะ ได้ลูกออกมาก็จะขยายพันธุ์แล้วก็ตั้งแม่เพิ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นสวนบอน ที่มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆนะคะ ต้นไม้ของแม่ดอลล่าช่วงหน้าฝนนี่กำลังงามนะคะ กำลังงาม ไม้ใบนี่กำลังงามงามเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ออดิบนี่ก็ฟอร์มมาเต็มแล้วนะคะ มาแบบเน้นๆเลย ใบเขาใหญ่นะคะ ต้นสูงใหญ่สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่มากๆเลย แล้วสีของก้านของเขาก็ชัดนะคะ นี่ค่ะ มีหลายรุ่นค่ะ มีทั้งรุ่นเล็กๆ แล้วก็รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นใหญ่นะคะ แล้วบริเวณที่ปลูกลงดิน ก็เขาแตกหน่อแตกกอออก ถ้าเรา ถ้าแม่ดอลล่าไม่แยกออกมานะคะ เขาก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นต้นหนึ่งขึ้นมา ฟอร์มใบ ฟอร์มต้นของเขาก็จะหนานะคะ จะหนาใบของเขาก็จะขึ้นมา มันจะอลังการงานสร้างมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆก็ปลูกดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม้ตระกูลบอนนี่ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆดูแลง่ายง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายจริงๆค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ปลูกแล้วก็ได้ชื่นชมผลงานของตัวเองค่ะ นี่เลย วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม บอนกระดาษด่างขาวนะคะ ที่ออกใบใหม่ให้แม่ดอลล่าภายในระยะเวลาเดือนกว่าๆเนี่ยได้เพิ่มมาอีกสี่ใบนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆสีสวยนะคะ ด่างสวย เลี้ยงง่ายแล้วก็ความด่างของแต่ละใบนี่จะไม่เหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะ ซื้อมาตั้งแม่สักต้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ต่อไปเราก็จะได้ขยายพันธุ์เขาได้อีกเยอะแยะมากมาย พืชตระกูลบอนเนี่ยให้ลูกให้หลานเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ต้องตั้งแม่หลายๆต้นค่ะ ตั้งแม่แค่ต้นเดียวหรือว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดก็คือสองต้นนะคะ แค่นั้นพอค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ สวยทั้งใบสวยทั้งก้านนะคะ ลายก้านของเขาก็สวยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นลายริ้วๆนะคะ คล้ายๆกับเศียรนาคราชค่ะ เศียรนาคราชเขาจะเป็นลายดำนะคะ ลายดำประไปตลอดทั้งก้าน แต่ตัวนี้จะออกเป็นลายชมพูชมพูนะคะ นี่ค่ะ ประไปทั้งก้านนะคะ หลังใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมความงามของบอนกระดาษด่างขาวแค่นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ